มื้อนี้มาหาพ่อบุญนำโค้งสุดท้ายพ่อบุญนำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงไปขอแนวทางอยู่ภูมิต้นไม้ฝันดีบ่พ่อเป็นตาได้ใช้โยบ่งวดนี้
ตั้งแต่ไปขอหวยเพิ่นมากะ
ค่ะ
ฝันดีสู่คืนอยู่ตัวล่ะ
ฝันว่าจังไดเว้าลำเลียงให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่
คืน
บางคนบ่ทันได้ลงทุน
ไปฝันหวย เฮาไปขอหวยวันที่เก้าเนาะ
ค่ะแม่นขอวันที่เก้า
พอยามมื้อแลงมากะ ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หยังเขาเจ้ามาเล่นน้ำหลาย ผู้เฒ่าผู้ชายมาเล่นมาหยังก็บ่ได้คุยนำเขาเจ้าดอก
ค่ะ
เห็นเขาเจ้าซื่อ
ค่ะ
เจ้าก็มาเล่นมาแวะหา อืมก็เป็นนิมิตที่ดีอยู่ดอก เพราะว่าบ่ค่อยฝันแนวจั่งซั้นจักเที่ยแต่พอคืนต่อมา
ค่ะ ค่ะ
คืนวันที่สิบอีกบาดนี้สำคัญคืนนี่อยู่ในวัดแท้ๆเขาเจ้าบอกไปตีระฆังแหน่ไปว่าซั่นอืม
อืมในในความฝันพ่อไปตีระฆังพ่อเป็นพระหรือเป็นโยม
เออ เป็นโยมนี่แหละไปตีระฆังแหน่ว่าน่ะ
อื ม
คือสิความหมายก็คันให้คิดเอาคือสิตีระฆังให้สัญญาณในหยังจักอย่างนี่แหละเออเออสิเอิ้นคนเฮือหยังเนี่ยคันแม่นถ้าเป็นพระเฮืออิหยังอยู่ก็สร้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
คันเฮาบ่ตีเฮาใส่ไผไปตีก็ได้อะจังซั่น
ค่ะ
แล้วพอให้ไปตีระฆังก็ตีอยู่โดนบาดนี้เขาเจ้าก็เลยว่าพอละว่าซั่น
ค่ะ
อืมตีโดนหลายอืมระฆังก็บ่ใหม่เด้ระฆังก็เก่าๆดอก
<coughs> ระฆังอยู่ในวัดแม่นบ่ค่ะ
แม่นต้องอยู่ในวัดระฆัง
อื
อืม
ม
บัดนี้ตีบ่เหิงเว้ยคนหลั่งออกมาแหม
ค่ะ
หลายใส่เสื้อผ้ามีแต่ผู้งามๆมาสุดขาวสุดหยังบ่มีแต่สีดำล่ะสุดอิหยังคือมาบุญอิหยังคือนี่ล่ะ
อื ม คือเป็นบุญแม่นบ่ค่ะ
เออเออตีสัญญาณอิหยังนี่ล่ะอืมแล้วบาดนี้เมื่อคืนนี่ก็ยังฝันอีกอยู่นะเมื่อคืนนี่บาดนี้ฝันต่างกันหลายอยู่กับสองคืนแรกเขาเจ้ามาแต่ไสบ่ย่างมาคือสิเมียมาขอกินน้ำมาหลายเด้
ค่ะ
ย่างมาเป็นหมู่หลายผู้หญิงอีกละหลาย
อ
ผู้หญิงกับเด็กืน้อยขอกินน้ำเนี่ยมันมันหลายคนเนาะตักให้บ่ทั่วถึงก็สายยางเหลียวเห็นสายยางพอดี
ม โอ้ย
เปิดสายยางให้เขาเจ้าเลยเออจัก
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเอา
อื
เออ
ม
แล้วก็ตื่นน่ะล่ะว่าก็เมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
มันก็คล้ายๆกับงวดนั่นล่ะงวดก่อนนั่นล่ะก็ถือว่าฝันดีฝันเอ่อเป็นไอ้นิมิตที่ดีอยู่
อื
อืม
ม
กับเฮามาขอหวยขอเบอร์เพิ่นไว้อืมฝันดีอยู่
ก่อนหน้า ก่อนหน้าจะไปขอเลขตั้งแต่ต่องวดคือได้ยินข่าวว่าพ่อฝันดีแม่นบ่ค่ะ
ฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใดคะเว้า เอฟ ซี ฟังนำแหน่
อืม ฝันได้ปลาน่ะฝันได้ปลาโลด
ปลาตัวใหญ่บ่
เออโตบักใหญ่สามโต
มันเป็นปลาหยัง
ปลานี่เป็นปลานิลปลานิลใหญ่สองตัวจื่อได้ปานนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม มันอยู่นำกันบ่
เออบาดนี้
<clears throat>
จักไปเอามาจากไหนบ่รู้จักในความฝัน แต่ว่าได้ถือ
อืม
เออ แล้วบาดนี้ใส่คุใส่อิหยังกระถางนี่ล่ะเลี้ยวไปพัน ไปเห็นสุดยามเป็นยาม
ค่ะค่ะ
เป็นยามล่ะคนเป็นยามจักสิอยู่หม้องใด
อืม
มาขอเบิ่ง
อืม ๆ
ใส่ว่าได้ปลาว่าซั่นก็เปิดให้เบิ่งเออเบิ่งแล้วเพิ่นก็โอ้ปลาตัวใหญ่ตัวนี้นั่นล่ะอ่า
อื ม
แต่ว่าในความฝันหั้นบ่ได้มาเอามาสนใจครับเลขที่ขอเพิ่นเด้
จ้า
เออเพราะว่าขอก็คือขอบ่ได้ห่วงอันใดเห็นก็คือไอ้พิจารณาเลขที่ขอเพิ่นว่าซั่นไป
ค่ะ
พอดีมันก็มาเข้าอยู่ดอก เข้าส่วนหนึ่งอยู่
อืม อื
กับเลขฝัน
ม แล้วฝันว่าได้ปลาสามตัว
อืม
ถ้าพ่อตี พ่อตีตัวใด
ปลามันก็แปด
มันมีปลานิลกับปลาดุก
เออปลาก็สร้างปลาหยังก็สร้างปลาก็เป็นเจ็ดเป็นแปดอยู่แล้ว
อืม
สามตัวก็สามอยู่แล้ว
อืม
พอดีก็มาเข้ากับเลขปู่เพิ่นให้มาเนี่ย
ภูต้นไม้
เออ
สรุปว่าโค้งสุดท้ายนี่พ่อจะยืนยันตัวใดที่จะลงทุนเป็นตาโตโชคโตลาภนี่
เน้นๆไปเลยสามโทปากเดียวแปดเจ็ดแปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
ปกติซื้อมันครบแล้วอยู่ในหันคนไปตัดเอา
เอ่อ เลขสามตัวนี่เพิ่นหมุนอยู่ในนี่แม่นบ่ค่ะ
อืม
แล้วเลขสองตัวเด้
สามเจ็ดสามแปดจัดไปเลย
สามเจ็ด
เออบ่ต้องหลายชุดย่อลงมาแล้ว
สามแปด ให้ไปกลับเอาแม่นบ่พ่อ
แมนบนล่างบ่ฮู้ว่าสิอยู่ส่วนไหนแน่นลงมาอีกแล้วบาดนี้บ่หลายตัวดอก
เดี๋ยวนี้สลากกินแบ่งมันหมดแล้วดิพ่อบ่ค่อยมีแล้ว
เขาเจ้าก็สิเบิ่งเราอยู่ว่า
มันมันมาคือกันหลายสำนักอยู่เดะ <coughs> ระหว่างเลขสามเจ็ดกับสามแปดนี่พ่อให้น้ำหนักตัวใดหนัก หรือว่าเท่ากัน
สามเจ็ดมา
ให้น้ำ
เพราะว่าเราเห็นคักๆเลย
พ่อเป็นผู้เชี่ยวชาญในการขอเลขนำต้นไม้ มื้อนั้นพ่อมั่นใจเห็นสามเจ็ดคักกว่าหมู่แม่นบ่ค่ะ
เห็นสามเจ็ด คักกว่าหมู่
อ๋อ
ซุมไอ้ห้าอันเก้าอันแปดเพิ่นอยู่สีห่างๆแหน่
อืม
อืมได้ให้เป็นตัวกันตัวหยังบัดนี้เน้นเลยบัดนี้
เน้นสามเจ็ด
เออคันมักวิ่งมักลอยน้ำก็ลอยได้เลยสาม
อืม ผู้ใดมักวิ่งนี่วิ่งสาม
เออบนล่างเลยบ่รู้จักว่าสิอยู่ไส
วิ่งสามตัวเดียวบนล่าง
เออ
ฟังเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายแล่นหันหันคือเลขสามตัวเดียว สามารถวิ่งได้บนล่าง
อืม
ชัดเจนว่าวันนี้พี่น้อง เดี๋ยวนนทิยาจะโซ่ทีละจอเด้อตอนนี้ตั้งอยู่สองกล้องกล้องช่องหนึงมันจะเป็นนนทิยาหาเก้าอีกกล้องหนึงเป็นนนทิยาพารวยนะคะ สรุปนะคะ แนวทางของพ่อบุญนำเลขต้นไม้เนี่ยนะคะ เพิ่นไปขอนี่เป็นเลขสามตัวพ่อแล้วยืนยันนะคะ โค้งสุดท้ายนี่ยืนยันงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดนะคะ ยืนยันแปดสามเจ็ดนะคะ เลขสามตัวสำหรับเลขสองตัวนี่สามเจ็ดสามแปดเน้นสามเจ็ดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างนะคะ ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายให้วิ่งสามตัวเดียวนะคะ วิ่งสามสามารถวิ่งได้บนล่างนะคะนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ไปเนาะได้สลากกินแบ่งไว้ไป แต่ว่าแถวบ้านนนทิยาบ่มีขายแล้วเด้อค่ะ เลขตัวนี้นะคะสามเจ็ดสามแปดนี่บ่มีแล้วนะคะ ทางอื่นอาจจะมีเนาะพ่อเนาะ
อืม
นะคะ เลขสามตัวเพิ่นก็ยืนยันแปดสามเจ็ดนะคะ เลขสองตัวสามเจ็ดสามแปดตัวเน้นคือสามเจ็ดนะคะสำหรับเลขวิ่งเลขแลนสามตัวเดียว สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ สลากกินแบ่งแถวนี้หมดแล้วมั้งแถวอำเภอเฮานี่
คิดว่าบ่ยัง
อำเภอชื่นชมเนี่ย
เพราะว่าเขาสิขายอยู่หน้า ธกสคันไปคันมีก็นั่น
อืม
เอออาจสิหลงเหลืออยู่ก็บ่รู้คือกัน
คือว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ซื้อได้อยู่เด้แปดสามเจ็ดเพิ่นซื้อในนั่นไหมในเป๋าตัง
อืม
เนาะถ้าซื้อ
สามตัวบ่ได้เลยได้แต่สองตัว
บ่มีแถวแถวบ้านเฮาบ่มีสามตัว
เราสิเรียกสามตัวบ่ได้เลย
ถ้าถ้าอยากได้ก็คือต้องเข้าแอปเป๋าตังจั่งสิซื้อได้
แม่นแม่นแม่นอยู่
<coughs> ถ้ามันเหลือเด้นี่พ่อถ้าบ่เหลือก็แล้วไป
อืม ทางนี้หนาวเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี เอ้ยนี่
หนาวลมเนาะ
ลมเบิ่งบ่จืดเลยนี่
ลมลมเป็นตาถ้าฝันลักษณะนี้เป็นตาโชคดีอยู่แม่นบ่ตามที่พ่อว่า
เลขเข้าตามที่ผ่านมาคันคือสิบห้าห้าสิบเอ็ดแล้วกับที่หลังๆไปพู้น
อืม งวดที่ ที่ที่เคยเฮ็ดอยู่ภาคเหนือเขามาจนนับหลงนี่ก็ฝันแบบนี้บ่พ่อ
อืม อืมอืม อืมอืม
ถ้าเลขเข้านี่ฝันว่าคนมาขอกินนั่นกินนี่บ่
อืม เออ
หรือคนมาชมเชยนี่บ่
เออ เห็นผู้คนหลายล่ะ
อ๋อถ้าเลขเข้านี่ฝันเห็นคนหลายๆ
เออ อืม เออเห็นคนหลายกับเห็นได้ปูได้ปลาก็ได้เงินได้ทองอิหยังก็สร้างบ่ต้องไปตีใส่เลขอย่างอื่น
ถ้างวดใดบ่เข้ามันฝันบ่เห็นคนจักคนบ่พ่อ
มิดคิมริมอยู่นั่นแหล้ว
จั่งใดอ๋อ มิดซีรีเลย
เออ
มิดปานหอยไข่
ก็เออก็พอรู้เคยนั่นมา
อื มเคยเคยเคยผ่านมาที่ตามที่พ่อเคยถูกมาเจ็ดงวดหรือสิบงวดนี่จะเป็นแบบนี้แม่นบ่คะ
อืม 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 แต่แต่ก็ไปบ่ได้ไกลดอกเออผิดตัวเดียวสองไอ้หยังไปล่ะแต้มเดียวไปแต่ว่าบ่ได้
อืม
บ่เข้า
อ่าถ้าถ้างวดที่บ่เข้าสิบ่ฝันแบบนี้แม่นบ่พ่อ
บ่
ฝันแบบใดเอางวดใดบ่เข้าฝันแบบใด
บ่ค่อยฝัน ฝันแล้วก็จำบ่ได้
อืมฝันบ่มีแนวใดแล้วก็จำบ่ได้
เออเออบ่เป็นสาระอิหยัง
อ๋อฝันไม่มีสาระ
เออ บ่เป็นนิมิตไอ้มงคลหรือบ่มงคล
อื มแปลกอยู่เดะเนาะแต่ว่างวดนี้ก็ฝันว่าคนหลายๆ
ตั้งแต่คืนแรกแต่คืนแรกก็นั่นแล้ว น้อยเดะผู้เฒ่าหลายหลายคนสิมาเล่นมาหมุนเวียนนำเราบ่ปากบ่เว้าแต่ว่ามาหาเรา
อืม อืม
เออ แล้วก็คืนที่สองเพิ่นบอกให้ไปตีระฆัง
จ้า
เกิดมาบ่เคยฝันจักเทื่อเดะแนวจั่งซี้
อืม
เออ หานิมิตให้เราได้รับรู้ได้รับหยังน่ะ
จ้า
อืม แล้วคืนที่สามมาอีกเมื่อคืนนี่แหละ
จ้า
ย่างมาไสพากันหิวน้ำมาขอกินน้ำ
อื
นั่น
ม
แสดงว่าเราต้องมีอิหยังได้แล้วอิหยังนะก็ได้
อื ม
ความรู้สึกน่ะคิดนะ อืม
แต่ว่าฝันได้ปลาสามตัวฝันก่อนมื้อหนึ่งก่อนจะไปขอเลขเนาะ
ฝันก่อน เออ
ปลาใหญ่สามตัว
เออ ถ้า ถ้าบ่ได้มาขอเลขขอหยังก็สามารถ ไปซื้อได้เลยอันนั้นบ่ต้องมาอิหยังยากว่าซั่นไป
อื
เออ มันก็คักอยู่
ม
แต่ว่า
ฝันคักอยู่เนาะ
อืม แต่ว่าคันฝันแล้วสิบ่มาห่วงนี่เดะบ่ได้มาจับใส่เดะบ่คิดออกคิดว่าเอาเดะ
จ้า
คือบอก เอฟ ซี ไว้ล่ะ เห็นตัวใดเราก็เอาตัวนั้น
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นการบังเอิญว่าฝันจั่งซั้นแล้วมาขออยู่ต้นไม้บัดเป็นตัวเดียวกัน
เออ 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 เออ
อืมแปลกเด้อพี่น้องอ้าวพิจารณาเบิ่งนะคะ
เออ
ยันยืนยันโค้งสุดท้ายแล้วนะคะพอเราบอกว่าเลขสามตัวเป็นแปดสามเจ็ดนะคะ เลขสองตัวนี่สามเจ็ดสามแปดเน้นสามเจ็ดนะคะ เลขวิ่งเลขแล่นผู้ใดมักแล่นมาออกกำลังกายจัดไปเลยเลขสามตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะขอบคุณพ่อหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อบุญนำนะคะให้ เอฟ ซี ส่งมานำเด้อบางคนก็บ่ทันได้ได้เด้องวดที่ผ่านมาเบิ่งซื่อๆบ่
สิได้อยู่ดอก เพราะว่าที่แรกเนี่ยมันมี
บางคนเบิ่งซื่อๆบ่ได้ซื้อ
เออมันเลขสามหลายคักอีหลีเดะที่แรกแม่นบ่
ตอนที่
เออเออ
เอ่อตอนทาแป้งรอบแรกกันบ่ค่ะ
เออเออ
อืม
สามกับเจ็ดนี่ อันนี้เห็นแล้ว เห็นสามกับเจ็ดแล้ว
อ่ารอบแรกเอ่องวดที่ผ่านมางวดนี้รอบแรกถูถูนี่พ่อก็เห็นเลขสามแม่นบ่ค่ะเลขสามเจ็ดแม่นบ่
สามเจ็ดเห็นแล้วก็
บัดนี้รอบสองทาแป้งรอบสองเห็นตัวใด
เออ ก็เห็นคือเก่าแต่หั้งใหญ่กว่าเก่าแต่ว่าจางลง เลขเจ็ดชัด
อืม
เลขสามผู้ใดเบิ่งบ่ออกผู้เฒ่าเขียนมันสิกลาง
อืม อ
กลางมันืไงเลขเจ็ดสิน้อย
ม อืม
อันงวดที่หนึ่งหาหาหนึ่งคือมันจ่อมันสองตัว
มันติดกัน
เออ มันก็เลยดูชัด หน่อยได้เคยเว้าตลอด
ค่ะ
การขอเลขให้ผู้ใดก็สร้างให้เจ้าของก็สร้างงวดใด คันมันชัดนี่มันสิง่าย
จ้า
คันบ่ชัดแล้วมันสิยาก มันสิเป็นหลายโต
อื
เออวันเถาะ
มอืม
นี่ เออลุ้นกันคือกันนั่นแหละผู้ไปขอให้ก็ได้เออ
อืมอืมอืม
บ่แม่นหัวแต่เป็นแค่นี้
จ้า
เออ อันนี้ก็ถือว่าชัดอยู่แต่ทางบ่ปานงวดหนึ่งห้า
อืมชัดคือกันแต่ว่าบ่บ่ถึงงวดหนึ่งห้า
เออ ที่ผ่านมาก็หังหังจางกว่านี้
อ่าที่ผ่านผ่านมาจางกว่านี้ก็ออกบ่พ่อ
เออ จางกว่านี้เข้าคือกัน
อ้าวฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเอฟ
เออจับจุดได้ แม่นยามคืนทางได้ส่องเทียนนั่นเบิ่งเอา
ซี แม่น
บ่เหลียวเห็นตัวเลขย่อย
ยามคืนนี่ต้องส่อง
เออยามคืนส่องเทียนเอาเบิ่งเงาเอา
อื
อืม
มอืมฟัง
สิยากกว่ายามเว้นอีกยามคืน
อ๋อการขอเลขยามคืนยากกว่ากลางเว็น
สำคัญมันสิเป็นเลขหลายโตมันสิได้เฮ็ดหลายโต
อื
เออ
มฟังเด้อพี่น้องเพิ่นบอกว่าคันเห็นแล้ว
อืม ยามมื้อคืน หาลางคนบ่เคยเห็นเห็นว่าเอ้า
บ่ชัดปานนี้ก็เคยออก
ขอหวยยามเว้นก็ได้บ่ซั่นผู้เพิ่นบ่เข้าใจ ขอได้หมดซุยาม
ค่ะ
เออคันเฮามีโชคมีลาภก็ได้คือเก่าส่วนมากสิเฮ็ดกันยามมื้อคืนแล้วอาศัยใส่ใส่ใส่เทียนส่องเบิ่งเข้าไปทีละคนสองคน
อืม จ้า
แล้วอาศัยเงาอะล่ะ
อื
อืมผู้จั่งหนึ่งก็เห็นตัวหนึ่งผู้จั่งหนึ่งก็เห็นตัวหนึ่ง
ม เห็นบ่คือกันแม่นบ่คะ
เออยามเว้นนี่มันชัดแต่ต้องเฮ็ดให้ถึกเวลา
อืมคือก่อนเที่ยง
เออคันแม่เอาคักๆนี่ตะเว็นซุมื้อนี่มันมันบ่มาคือหน้าร้อนเด้มันเริ่มสิมาเที่ยงเราล่ะ
ค่ะ
เออมันเอียงไปพุ่นแหน่หน้าหนาวเราก็เบิ่งอยู่ก็อย่าให้ห่างหลายคันเป็นไปได้นี่หน้าร้อนให้มันตรงกับบานเลยนี่
อื
เนี่ย
ม
ขอหยังก็ได้เลขมันอยู่นี่
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีโชคหมานกับแนวทางของพ่อบุญนำเด้อค่ะ ได้ยินชัดเจนแล้วนะคะ